นะคะในเรื่องของขยะโดยเฉพาะ แก้วพลาสติกนะคะถ้วยโฟมช้อนพลาสติกต่าง
ฝนตกลินนะครับวันนี้ช้างเก้าเชือกมาแห่ สันนิบัติพัดยศนะครับผม ที่วัดโพทองนะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัด บุรีรัมย์นะครับผม นี่นะครับพลายงามสุดหล่อมาแล้วครับผม อ้าวหวัดดีก่อนครับเร็วหวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีหน่อย อ่า พลายงามสวัสดี action ครับผม ครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม เลี้ยวซ้ายไปเลย ตอนนี้ก็ ช้างก็แห่เสร็จแล้วนะครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม อ่าของเรามาสองเชือกนะครับ คู่หูดูโอนะครับผม อ่า ตอนนี้ช้างก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม ผู้คนก็เยอะมากครับวันนี้มาร่วมบุญใหญ่ครับ อ่าสิริมงคลครับผม รับรางวัลครับผม อ่ารับรางวัลรับรางวัล ป้าม ครับผม เอาบุญด้วยกันครับวันนี้ อ้าวช้างเต้นครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช้างเต้นแล้วครับโอ้โห โอ้ โอ้นอนแล้วครับ โอ้ ทองคำเต้นแล้ว ช้างเต้นครับ ใครไม่เคยเห็นช้างเต้นมาทางนี้ครับ อ้าว คนเฮกันมาครับวันนี้ อ้าว อ้าวสาวๆถ่ายรูปเหรอ
เรากับสาวๆนะคะตอนนี้
อ้าวมาถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
สามรอบ
มา ครับมาเลย ถ่ายรูปก่อน อ้าวมาตรงนี้มาตรงนี้ คนละข้างเลยเออ อยากไปครับถอยไปนี่ครับถอยไปนี่เออ อ้าว เข้ากล้องเร็ว อ้าว
ในส่วนของขบวนแห่
อ้าวมองกล้องครับผม
แห่รอบขบวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ขบวนเก้าก็จะเข้าสู่ศาลาการประเรียนนะคะ
อ้าวช้างเต้นช้างเต้นเออเออ เออ เออ ช้างเต้นครับเออ ช้างเต้นแล้วครับ อ้าวเต้นแล้วครับโอ้ โอ้ ช้างเต้นช้างเต้น อ้าวเต้นแล้วครับโชว์ครับ โอ้โห โชว์แล้วครับผม ช้างเต้นช้างเต้นโอ้โหครับผม โอ้โหแจ๋วมากเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
เอาของหวานไปกินก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับแม่ค้า ขอให้รุ่งเรืองครับผม อ่าขอให้ สวยวันสวยคืนครับ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป <laughs> ขอให้เฮงขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวยอ่า ครับผมครับ ตอนนี้ ช้าง ทีมงานช้างก็ เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับผม ก็แห่เสร็จแล้วนะครับวันนี้ ก็มอบความ อ่าสนุก ให้กับท่านเจ้าภาพ อย่างเต็มที่นะครับวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้ไว้วางใจติดต่อ ช้างนะครับ อ่า ทีมงานของเรานะครับมาร่วมแห่ งานสัญญบัตรพัดยศในครั้งนี้นะครับผม กราบสาธุบุญนะครับอขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญ พี่น้อง ชาว บ้าน สวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มีความสุขกันทุกคนนะครับผม ตอนนี้ช้างก็ขึ้นรถแล้วนะครับผม
บ้านของของดีติดรถน้อยหรอ
นี่นะครับ เอากับควานออสก็พอแล้วเยอะแล้วฮะ
เอาแล้วเอา เอารถเอามาแล้วให้แล้ว
บอ
เดี๋ยวผมทำไมนี่เลย เออในโคนะเออเออเออ
<laughs> ให้ใจไปหมดเลย
เอ๊ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับอ่า อ้าวมาแล้วครับพี่มงคล ไปดูข้างบนหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างพลายงาม อ่าขึ้นไปเลยรูปรอ ขึ้นไปเลย ขึ้นรถกลับบ้านก่อนครับแม่แม่ มันเคยเคยมันเนื้อละออเนาะ ก็เลยทายเอาไอ้เสาะเสร่กี่มือคลานะ มันเคยเคยน่าน่าละออเลยใหญ่ เออเนาะ เออกระมุมเลิงสำไงสำไงเหรอโอ้ เออ เนี่ยนะครับมา ฝนตกก็เราก็ยัง สู้ครับผมตอนนี้นะครับผม ช้างก็ทยอยขึ้นรถกันหมดแล้วครับ อ่า ช้างขึ้นรถกันหมดแล้วนะครับผม ก็พร้อมที่จะเตรียมตัว กลับบ้านแล้วครับผม อ่า ครับผม ครับ คู่หูดูโอครับวันนี้ ออกงานคู่กันครับแม่แม่ ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วครับผม พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ อ่าพลายงามทำอะไรอย่างนั้นครับผม บอกว่าผมคันจังเลยแม่แม่ เจอสาวๆวันนี้ผมคันมากเลย <laughs> ดูภาพบรรยากาศ อ่า ชมวิวข้างบนครับผม เนี่ยนะครับโอ้โห ช้างที่มาด้วยกันนะครับก็มีรถประจำตำแหน่งกันทุกคนนะครับผม เนี่ยนะครับผม ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่มีอยู่ อ่า สุดยอดมากเลยครับผม อ่าพร้อมกลับบ้านครับผม อู้